CATSPA ได้เริ่มดำเนินการบนพื้นที่นำร่อง 4 แห่งมาตั้งแต่เดือนกันยายน ปีพุทธศักราช 2555 เป้าหมายหลักคือการจัดการการเงินอย่างยั่งยืน และเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการพื้นที่คุ้มครอง กลไกของความสำเร็จนั้น CATSPA ใช้เครื่องมือสากลที่เรียกว่า Financial Sustainability Scorecard มาเพื่อสร้างระบบการเงินยั่งยืน และ Management Effectiveness Tracking Tool หรือ MET มาเป็นเครื่องมือวางแผนที่สามารถประยุกต์ใช้ในการจัดการพื้นที่คุ้มครองอย่างมีประสิทธิภาพ และนำไปสู่การจัดการการเงินอย่างยั่งยืน ขอบเขตการดำเนินงานที่มุ่งสู่ผลสัมฤทธิ์ที่ 1 โดยกรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่าและพันธุ์พืช เป็นผู้กำกับดูแลทิศทางของการจัดการพื้นที่คุ้มครองแนวใหม่ ที่ผ่านมามีอะไรบ้าง มีการจัดทำข้อเสนอการพัฒนาแผนระบบพื้นที่คุ้มครองแนวใหม่แล้ว ดำเนินการเพื่อนำไปสู่ความเป็นรูปธรรม โดยการจัดสัมมนาทั้งระดับพื้นที่และระดับชาติเกี่ยวกับทางเลือกของการคุ้มครองระบบนิเวศ และความหลากหลายของไทย กรณีศึกษาภาคตะวันออก และเข้าพบหารือกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียกับอุทยานแห่งชาติ นอกจากนี้มีการจัดทำแผนบูรณาการจัดการอุทยานแห่งชาติ การจัดทำนโยบาย การจัดการพื้นที่คุ้มครองในศตวรรษที่ 21 การจัดประชุม การดำเนินการ การตอบแทนคุณระบบนิเวศ ระดับชาติ เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติได้จริง CATSPA ยังมีการสนับสนุนการมีส่วนร่วมของภาคีอื่นๆ อาทิ การจัดสัมมนาระดับชาติของคณะกรรมการที่ปรึกษาพื้นที่คุ้มครอง หรือ PAC รวมทั้งมีการจัดทำระบบฐานข้อมูล เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการพื้นที่คุ้มครอง นอกจากนี้ ดร.ทรงธรรม สุขสว่าง ผู้อำนวยการโครงการ CATSPA ร่วมกับ Professor Jeff McNally ผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดการพื้นที่คุ้มครอง ร่วมกันจัดทำหนังสือ Parks for Life และหนังสือ อุทยานแห่งชาติ ขุมทรัพย์เพื่อชีวิต ซึ่งจะเป็นการสร้างความตระหนักและกระตุ้นให้คนไทยและต่างชาติ รับรู้ถึงคุณค่า และความสำคัญของอุทยานแห่งชาติ โดยหนังสือทั้งสองเล่มนี้เป็นประโยชน์สำหรับนักวิชาการและประชาชนทั่วไป เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในคุณค่าทางด้านระบบนิเวศเศรษฐกิจ สังคม ของพื้นที่คุ้มครองของไทย ขอบเขตการดำเนินงานที่มุ่งสู่ผลสัมฤทธิ์ที่ 2 โดยโครงการ CATSPA มุ่งพัฒนาคน ซึ่งเป็นรากฐานที่สำคัญยิ่งต่อการจัดการพื้นที่คุ้มครอง ได้ถ่ายทอดความรู้ นวัตกรรมใหม่ๆ แก่เจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่าและพันธุ์พืช ปลูกฝังให้เจ้าหน้าที่มีส่วนร่วมประเมินประสิทธิภาพการจัดการ อาทิ การอบรมหลักสูตรการประเมินมูลค่าทางเศรษฐศาสตร์ของนิเวศบริการ การวิเคราะห์และการประยุกต์ใช้มูลค่าทางเศรษฐศาสตร์เพื่อการอนุรักษ์ การพัฒนาแผนธุรกิจในพื้นที่คุ้มครอง เครื่องมือประเมินความมั่นคงด้านงบประมาณของพื้นที่คุ้มครอง การลาดตระเวนเชิงคุณภาพทางบก การลาดตระเวนเชิงคุณภาพทางทะเล ซึ่งนับว่าเป็นหลักสูตรแรกของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช การพัฒนาทุ่นจอดเรือในแนวปะการังอุทยานแห่งชาติตะรุเตา นอกจากนั้นพื้นที่นำร่องกลุ่มป่าตะวันออกทางโครงการ CATSPA เข้ามาผลักดันงานด้านการมีส่วนร่วมบนพื้นที่คุ้มครองในระดับกลุ่มป่า โดยจะตั้งคณะกรรมการที่ปรึกษากลุ่มป่าตะวันออก ซึ่งกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้อนุมัติจัดตั้งแล้ว ขอบเขตการดำเนินงานที่มุ่งสู่ผลสัมฤทธิ์ที่ 3 กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้มองเห็นกระบวนการทำงานอย่างมีส่วนร่วมบนพื้นที่นำร่อง จากการให้ความรู้แก่บุคลากรในผลสัมฤทธิ์ที่ 2 สามารถนำไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประสิทธิภาพได้ และมีภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม
ผมเรียนสรุปคร่าวๆให้ท่านกรรมการทราบเรามี 4 พื้นที่นะครับเริ่มจากกลุ่มป่าตะวันออกเนี่ย ความจริงอันนั้นเป็นการจัดการเชิงระบบนิเวศซึ่งทางกรมต้องการรูปแบบเพื่อนำไปใช้ใน การพัฒนากลุ่มป่าอื่นที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ประเด็นแรกคือเรื่อง Smart Patrol เรามีประสบการณ์ที่ดีจากห้วยขาแข้งของกรมอุทยานนะครับแล้วก็ได้เชิญ WCS เนี่ย เข้ามาร่วมมือกับเราเพื่อที่จะ สร้างทีมงานใหม่ให้การลาดตระเวนเชิงคุณภาพในกลุ่มป่าตะวันออกให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องที่อยากจะให้กลุ่มป่าตะวันออกเป็นแม่แบบนี่ก็คือเรื่องของ บริการนิเวศ วันนี้กลุ่มป่าตะวันออกเนี่ยได้ provide นิเวศบริการให้กับ อุตสาหกรรมภาคตะวันออกนะครับ โดยเฉพาะเรื่องน้ำแล้วก็อีกนิเวศบริการหนึ่งก็คือเรื่องของการ provide น้ำให้กับกลุ่มเกษตรกรในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ได้ไปจัดตั้งคณะกรรมการที่ปรึกษาเพื่อจะนำไปสู่การจัดตั้งสมาคมเพื่อไประดมทุนมาดูแลป่าตะวันออกอันนี้เป็นแนวทางที่โครงการจะทำขึ้นเพื่อที่จะให้เกิดการจัดการการเงินอย่างยั่งยืนกลไกเหล่านี้เนี่ย ในแนวคิดของกรมเองเนี่ยทุกๆอุทยานหรือทุกกลุ่มป่าเนี่ยจะต้องมี สมาคมมีกองทุนมีมูลนิธิเนี่ยฮะเข้าไปดูแลอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องการขัดแย้งระหว่างคนกับช้างซึ่งเกิดขึ้นทุกวันนะฮะเราก็เลยต้องไป concentrate ในเรื่อง การจัดการเรื่องช้างป่าเนี่ย ซะบางส่วน แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือไอ้แนวเชื่อมต่อทางบนนิเวศเนี่ยเราทำ ร่วมกับทาง ADB มาแล้วก็มีประสบการณ์เรื่องนี้ก็เลยจะคิดว่าไอ้แนวเชื่อมต่อระหว่างเขาชะเมากับเขาอ่างฤาไนเนี่ย มันมีความจำเป็นแล้วก็มีคอนฟ lict มากสำหรับ ราษฎรที่อยู่ในพื้นที่นั้นอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะผูกโยงไว้ในอนาคตว่า ถ้าโครงการนี้เนี่ยคงไม่สามารถ success ได้ภายในเวลา ที่เหลือเนี่ยนะครับแต่ว่าเราจะผูกไว้เพื่อที่จะให้กรมเนี่ยเข้ามาดำเนินการต่อจากโครงการนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นของทางกลุ่มป่าตะวันออกขึ้นไปห้วยขาแข้งผมว่าสั้นๆเนี่ยก็คือว่าที่เขาไปดูแลอะไรต่ออะไรทั้งหลายเกี่ยวกับเรื่องป่าชุมชนนั้นเป็น buffer zone ของเรานะครับ อย่างน้อยๆ68ชุมชนที่อยู่รอบเนี่ยถ้าเขาไม่มารบกวนเนี่ยแน่นอนเขาเข้มแข็งเนี่ยนะฮะป่าเราก็จะอยู่ได้อันนี้ก็เป็นแนวคิดที่เหมือนการจัดการแนวกันชนกันแล้วกันนะฮะเป็นตัวอย่างที่ดีของ ที่อื่นๆที่เราจะทำต่อไป ในขณะเดียวกันที่ขึ้นไปที่ดอยอินทนนท์เนี่ย จริงๆดอยอินทนนท์เนี่ยมันมีนิเวศหลากหลายมากแล้วก็ไม่เคยมีใครไปตอบแทนคุณวันนี้ก็ อุปมาเหมือนกลุ่มป่าตะวันออกเราก็อยากจะสร้างไอ้ foundation ขึ้นมาหรือมูลนิธิโดยกรมนี่แหละฮะ แล้วก็มีการระดมทุนโดยใช้กล้วยไม้รองเท้านารีกับกุหลาบพันปีซึ่งวันนี้เนี่ย ได้ใช้กลไกระดมทุนก็ ระดมทุนได้สัก 400,000 กว่าบาทแต่ต้องจดทะเบียน 500,000 นะครับท้ายสุดเนี่ยทางอุทยานก็ได้ไประดมทุนมาจนครบนี้ก็พร้อมที่จะจดทะเบียนให้เป็นมูลนิธิซึ่งก็จะใช้กรรมการในพื้นที่ ร่วมกับทางแพคนะครับ ลงไปที่ ด้านล่างนะฮะตะลุเตาเนี่ย อันนี้สำคัญก็คือเรื่อง Reef Guardian พวกอนุรักษ์ปะการังเนี่ยเข้ามาช่วยเรา เราก็จะไป strengthen คนเหล่านี้ให้ขึ้นมาร่วมมือกับเราให้ได้ แล้วก็เป็นเครือข่ายซึ่งจริงๆเนี่ยเราอยากจะตั้งพวก Friend of National Park หรือ Volunteer เหล่านี้ให้เกิดขึ้นทุกๆ park ในอุทยานแห่งชาติทางทะเลเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นต้นแบบ ซึ่ง ในอันดามันเองเนี่ยจะเข้าไปเรียนรู้ต่างๆรวมทั้งไอ้ลาดตระเวนเชิงคุณภาพของทางทะเลเนี่ยซึ่งมันไม่เกิดขึ้นมาก่อน ในประเทศนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย เรื่องของ Smart Patrol ทางทะเลเนี่ยก็จะเป็นต้นแบบ ให้ทุกๆอุทยานแห่งชาติทางทะเลเนี่ยเข้าไปเรียนรู้แล้ววันนี้ทาง กระทรวงเองได้ตั้งขึ้นก็คือสถาบันประชารัฐพิทักษ์ทะเลนะครับก็จะเอาโปรแกรมของ Marine Smart เนี่ยเข้าไป ที่ศูนย์ที่ภูเก็ตซึ่งเราตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเนี่ยก็จะเป็นการ เข้าไป integrate งานด้วยกันว่าทำไปแล้ว CATSPA ทำไปแล้วเนี่ยกรมมาไปใช้ได้จริงอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็เป็นประเด็นเล็กๆก็คือเรื่องการวางทุ่นมันก็เหมือนกรณีของการแก้ไขปัญหาช้างที่ภาคตะวันออกคือทุ่นวันนี้ ผู้ประกอบการเนี่ยเขาก็ต้องการเยอะเพราะว่ามันไปทำลายแนวปะการังอะไรต่างๆก็เลยมีโครงการริเริ่มติดตั้งทุ่นจอดเรือให้กับอุทยานตะรุเตา ซึ่งแน่นอนฮะก็มีการวิจัยมีอะไรทำเป็นรูปแบบที่มันชัดเจนก็ลงทุนไปล้านกว่าบาทแต่ว่ามันไม่เพียงพอแต่ว่าวันนี้เนี่ยได้ใช้เงินรายได้นะครับเข้าไปเสริมด้วยในบางจุด ก็เรียกว่าทำทั้งของ CATSPA เป็นต้นแบบแล้วก็ที่อื่นก็ทำด้วย
มีการจัดทำเว็บไซต์เป็นห้องสมุดเพื่อเก็บข้อมูลการทำงานของโครงการ รวมถึงใช้ช่องทางสื่อใหม่ๆบนโลกออนไลน์ เป็นวิธีคิดนอกกรอบและปฏิบัติจริง เพื่อหาทางขยายผลแบ่งปันประสบการณ์ รวมถึงเป็นต้นแบบระบบการจัดการพื้นที่คุ้มครองที่กำลังเป็นกระแสอยู่ขณะนี้ให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้มาก ในระยะเวลาก่อนสิ้นสุดโครงการ CATSPA ในปี 2559 นี้ คณะทำงานในโครงการทุกท่านที่เป็นเจ้าหน้าที่ของกรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่าและพันธุ์พืช พร้อมร่วมแรงร่วมใจที่จะทำงานอย่างโปร่งใส ตรวจสอบได้เพื่อใช้แผนการดำเนินงานของโครงการ CATSPA เกิดผลสัมฤทธิ์ตามเป้าหมาย คือขจัดปัญหาอุปสรรคต่อความยั่งยืนในการจัดการพื้นที่คุ้มครอง โดยมุ่งเน้นการพัฒนาระบบด้านงบประมาณ และประสิทธิภาพในการจัดการ